ผมเชื่อนะว่าทุกคนที่ทำจนสำเร็จในวันนี้แล้วมาตอบไปแล้วออกสื่อก็ตามนะบอกว่าโอเคด้วย passion ผมว่ามันคือปลายทางมากเลยอะแต่ก่อนเนี่ยธุรกิจทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกแพร่หลายแต่เป็นแพร่หลายแบบในเชิงเขาเรียกว่าคนยังไม่กล้าออกมาแชร์หรือกล้าบอกนะครับแต่ในยุคหลังมาเนี่ยมันเป็นยุคใน10กว่าปีมาเนี่ยมันเป็นยุคที่เขาเรียกเป็นยุค content creator นะครับเป็นยุคที่ทุกคนอยากจะแชร์อยากจะแชร์อยากจะโปรโมทอยากจะพูดว่าฉันทำอะไรมาเผลอๆปัจจุบันนะครับการทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่ไปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยอยากจะมาทำเพื่อได้คอนเทนต์ด้วยซ้ำ สวัสดีครับผมนายแพทย์ระวีวัฒน์นะครับ มาศฉมาดลนะครับหรือว่าหมอเสนะครับ CEO ของ Master Style นะครับหรือว่า ตัวหุ้น Master ครับต้องย้อนกลับไปนะวันที่ผมเรียนจบนะครับตอนนั้นเองผมก็มองอยู่หลายทางนะว่าตลาดตอนนั้นนะมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะไปทางไหนเป็นหมอด้านไหนดีนะครับรวมถึงเวลาพอทำมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะโตต่อไปยังไงตอนนั้นผมก็เล็งเห็นเรื่องของความงามซึ่งตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีคลินิก chain หลายๆ chain เนี่ยเกิดขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทำทรีทเมนต์ทำ skin นะครับทำฉีดโบท็อกฟิลเลอร์นะครับหรือว่าเลเซอร์ปัจจุบันตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยผมก็มีการมองเห็นอนาคตเนาะว่าแล้วเทรนด์ต่อไปล่ะจะเป็นยังไงเพราะถ้าวันนั้นผมทำอะไรที่ทุกคนทำนะครับมันก็คงเหมือนตามหลังคนอื่นนะครับเคยมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนาะเราต้องเป็นคนเปลี่ยนตลาดอย่าให้ตลาดเป็นคนเปลี่ยนเรานะครับวันนั้นผมก็เริ่มมองเห็นว่า Final Solution ตอนนั้นคือการทำศัลยกรรมแน่นอนซึ่งขณะนั้นเองถามว่าในเมืองไทยมีการทำศัลยกรรมไหม คำตอบคือมีนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่เกิดการทำเป็นระบบไม่เกิดการทำที่สามารถสเกลได้ยังเป็นหมอคนใดคนหนึ่งนะครับเป็น owner เองเป็นเหมือนเถ้าแก่นะครับหลังจากนั้นมาผมก็หยิบยกขึ้นมาทำให้มันเป็นระบบผมเริ่มต้นนะครับด้วยเงินแค่หลักแสนนะครับมีพนักงานทั้งหมด4คนผมเป็นพนักงานเบอร์ 0001 แล้วก็ทำจากหมอคนเดียวก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับจากเป็นคลินิกห้องเดียวก็กลายเป็น2ห้องจาก2ห้องก็กลายเป็น4ห้องจากคลินิกที่ใหญ่ที่สุดในสยามสแควร์เราก็มาเปิดเป็นโรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ยพนักงานเนี่ยประมาณ500กว่าคนถึง600คนนะครับหมอมีประมาณ50คน แต่ก่อนเนี่ยธุรกิจทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกแพร่หลายแต่เป็นแพร่หลายแบบในเชิงเขาเรียกว่าคนยังไม่กล้าออกมาแชร์หรือกล้าบอกนะครับแต่ในยุคหลังมาเนี่ยมันเป็นยุคใน10กว่าปีมาเนี่ยมันเป็นยุคที่เขาเรียกเป็นยุค content creator นะครับเป็นยุคที่ทุกคนอยากจะแชร์อยากจะแชร์อยากจะโปรโมทอยากจะพูดว่าฉันทำอะไรมาเผลอๆปัจจุบันนะครับการทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่ไปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยอยากจะมาทำเพื่อได้คอนเทนต์ด้วยซ้ำ นะครับนอกจากดีขึ้นแล้วยังได้คอนเทนต์ได้มีเพื่อนชมว่าสวยขึ้นยังไงบ้างทำที่ไหนนะครับพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มัน เข้ากับยุคสมัยนี้ของเราเนี่ยนะครับ unit ที่เราสร้างรายได้สูงสุดเนี่ย top 3ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของจมูกแน่นอนฮะจมูกเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วจริงๆต้องบอกแล้วจริงๆเราจมูกเราสูงอยู่แล้วนะครับตอนนั้นกินสัดส่วนน่าจะประมาณสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูเหมือนเกือบครึ่งเลยปัจจุบันเนี่ยยอดขายจมูกโตขึ้นเยอะมากแต่กลับกันสัดส่วนที่ต่อทั้งหมดเนี่ยกลับกลายเป็นลดเหลือแค่30กว่าหรือ20กว่าเอง นะครับเหตุผลเพราะว่า unit อื่นเราโตเร็วมากเหมือนกันนะครับแต่ละ unit เนื่องจากแข่งขันกันเองนะครับสังเกตจากผลประกอบการเราก็ได้ว่ามันโตขึ้นเยอะ แต่มันจะมีสิ่งใหม่อะ ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อหารายได้เพิ่มเติมให้กับโรงพยาบาลนอกจากจมูกแล้วนะก็จะมี2กล้อง2กล้องและดึงหน้าอย่างถ้าใครๆก็ได้ยินคำว่า Foxy Eye ที่เราคิดค้นขึ้นมาเนาะแล้วก็ทำจนกลายเป็น trendsetter ในตลาดใหม่ สองกล้องยกคิ้วถ้าในคนที่อายุเยอะก็มาดึงหน้านะครับตัวนี้เยอะมากนะครับตา2ชั้น จริงๆอันหนึ่งที่ก็เยอะมากๆเลยคือการทำหน้าอก นะครับการทำหน้าอกเนี่ยเป็นสิ่งที่น้องๆสมัยใหม่ทำกันเยอะนะครับแล้วก็เทรนด์คนที่เคยทำไปแล้วก็มาแก้ไขด้วยนะคนที่เคยทำไปแล้วสมัยก่อนจะมีเทรนด์ว่าเคยได้ยินไหมที่บอกว่าทำแล้วทั้งทีต้องเอาให้คุ้ม ใช่ไหมใส่ให้คุ้มให้ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ต้องแบบ size mini น่ารักน่ารักกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเทรนด์ที่ขึ้นอยู่กับความชอบหรือความคิดณเวลานั้นนะครับของลูกค้า ผมเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นเทรนด์ของธุรกิจโรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับจะเป็นเฉพาะทางมากขึ้นนะครับเป็น specialize มากขึ้นนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะธุรกิจ healthcare นะผมคิดเกือบทุกธุรกิจแหละเริ่มมีความ unique แบบ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าสมัยก่อนอาจจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็เช่นโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับแต่ละเรื่องนะโรคข้อโรคหัวใจนะครับแต่ละเรื่องก็เฉพาะเจาะจงจะมากขึ้นเทรนด์อนาคตก็จะเปลี่ยนเป็นไปอย่างนี้แหละ ผมเชื่อนะว่าทุกคนที่ทำจนสำเร็จในวันนี้แล้วมาตอบไปแล้วออกสื่อก็ตามนะบอกว่าโอเคด้วย passion ผมว่ามันคือปลายทางมากเลยอะแต่ความล้มเหลวการลองผิดลองถูกการโดนตัดสินนะครับการอุปสรรคต่างๆเป็นเรื่องของปกติเลยนะ ผมเชื่อว่าผมเป็นคนหนึ่งอะที่มีเยอะมากๆเลยเยอะถึงขั้นเชื่อไหมครับว่าการคิดต่างๆอะผมเคยเขียนเป็นหนังสืออะผมให้ดูว่าจนเขียนเป็นหนังสืออะอันนี้คือคู่ เป็นเล่มเลยเป็นคู่มือการสอนภายในใช้เป็นรูปใช่ไหมทำยังไงถึงเขาเรียกว่าทุกคนทุกวัยไปใช้ได้ไม่ใช่แค่ ระดับสูงเนาะเป็นระดับเขาเรียกว่าระดับผู้ปฏิบัติการเนาะสำหรับน้องๆเด็กๆเนี่ยที่อ่านแล้วเงี้ยมีรูปต่างๆที่เขาก็รู้สึกอยากใช้นะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นความตั้งใจที่ถูก ผ่านการทดลองทำ หลักคิดอันนึงนะที่ผมคิดว่าอยากจะแชร์นะครับในฐานะไม่ว่าจะเป็นหมวกของหมอหมวกของ CEO หมวกของ Owner หมวกของบริษัทในมหาชนนะอันนึงที่ผมคิดว่าเป็นอันนึงที่ผมเพิ่งมาเข้าใจช่วงหลังๆนะครับคือต้องเรียนว่าผมเองเป็นคนรักษา commitment และเป็นคนตั้งใจมากแน่นอนพอเวลามีใครผิดคำพูดเราเราก็คงเกิดความหงุดหงิดใจใช่ไหมไม่พอใจเรื่องปกติแต่อันนึงที่ผมได้มาช่วงหลังผมรู้สึกว่า การให้เกียรตินะครับการให้เกียรติการว่าการให้เกียรติคือบางเรื่องบอกตรงไปตรงมานะแต่การให้เกียรติเขาการให้ที่ยืนเขาของทีมงานของลูกค้านะครับให้เกียรติให้ที่ยืนเขาให้เขาเรียกว่าให้ความภูมิใจเขาอะนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก